สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยนะครับวันนี้นะครับผมเอาเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับเป็นพิมพ์นอแตกนะเนื้อชุบนิกเกิลกระไหลทองนะครับมูลค่าตลาดนะครับที่ผมนำมารีวิวนะครับราคาเนี่ยอยู่ประมาณ 20,000 ถึง 30,000 บาทนะครับทางร้านนะครับก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระถึงที่นะครับยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องนะครับถ้าท่านลูกค้านะครับจะส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าหรือไม่ถ้าท่านลูกค้านะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผม จุดสังเกตแรกนะครับที่ผมดูนะครับผมก็จะดูนะครับบริเวณตรงนี้นะครับจะมีเส้นแตกนะครับเป็นขีดนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะ ติดกับคูเหรียญนะครับบริเวณตรงนี้นะครับจุดสังเกตแรกนี่ ตรงนี้นะครับผมตะแคงให้ดูนะแบบนี้นะ จะมีเส้นแตกนะครับลักษณะแบบนี้นะครับคมๆนะ นี่ ตรงนี้นะครับจุดแรกนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมจะดูนะครับบริเวณดอเด็กตรงนี้นะครับ ตัวหางดอเด็กนะครับเขาจะยาวลงมานะครับเกยตัวหนังสือบริเวณตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่ ตรงนี้นะครับเนี่ยเขาจะ ยาวลงมานะครับปลายหางเขาเนี่ยจะหนานะครับลักษณะแบบนี้นะแล้วเขาจะมียาวลงมานะครับเกินตัวหนังสือตรงนี้นะ บริเวณตรงนี้นะครับอีกจุดหนึ่งนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปก็จะดูนะครับบริเวณตรงนี้นะครับ หัวทอทหารตรงนี้นะครับจะมีเส้นขนแมวเฉียงๆขึ้นไปบริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนะครับนี่ ตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับเขาจะมีเส้นแตกนะครับเฉียงๆขึ้นไปบริเวณตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนะ เดี๋ยวเราไปดูนะครับอีกจุดสังเกตถัดไปผมก็จะดูนะครับบริเวณดอเด็กตรงนี้นะครับอาจจะมีเส้นแตกนะครับเป็นปลายแหลมนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะนี่เดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนะครับ ตรงนี้นะเนี่ยครับปลายเขานะครับจะติดขอบวอแหวนนะครับบริเวณตรงนี้นี่ เนี่ยครับผมตะแคงให้ดูแบบนี้นะ ตรงนี้นะครับเขาจะเชื่อมติดกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมก็จะดูนะครับบริเวณชอช้างตรงนี้นะครับ อาจจะมีขีดนะครับยื่นออกมานะครับตรงบริเวณชอช้างตรงนี้นะ นี่ ตรงนี้นะครับจะมีติ่งนะครับเล็กๆนะครับยื่นออกมาบริเวณตรงนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนี่ เดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมก็จะดูนะครับบริเวณหัวลอลิงตรงนี้นะครับจะมีขีดนะครับในหัวลอลิงนะครับแล้วก็ในตัวลอลิงบริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่ ตรงนี้นะครับเนี่ย นะครับจะมีขีดนะครับบริเวณตรงนี้นะ เป็นขีดนะครับบนหัวลอลิงนะครับกับในตัวลอลิงบริเวณตรงนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับหูเจาะบริเวณด้านหน้ากันนี่ หูเจาะนะครับบริเวณด้านหน้าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ นี่อีกบริเวณตรง ฝั่งขวานะครับเดี๋ยวผมพลิกให้ดูนี่ นี่ครับบริเวณฝั่งขวานะ เดี๋ยวเราไปดูนะครับพื้นผิวเหรียญนะครับ พื้นลักษณะของพื้นนะครับจะเป็นรอยเนิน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 นะครับ บริเวณตรงนี้นะครับพื้นจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ นี่ครับเป็นเหรียญ ชุบกระไหล่ทองนะครับนี่ อันนี้ก็คือบริเวณนะครับฝั่งขวานะ ตรงนี้นะครับนี่ เดี๋ยวผมนะครับจะเลื่อนนะครับลงมาบริเวณด้านหน้านะครับด้านหน้านี่ ด้านหน้าองค์พระนะครับก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับ เดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังนะครับที่ผมดูนะครับพิมพ์นอแตกนะครับผมก็จะดูบริเวณตรงนี้เลย นอเนนตรงนี้นะครับเขาจะชนเขาจะแตกนะครับแล้วก็ชนขอบขึ้นไปข้างบนเลยนะบริเวณแบบนี้นะครับต้องคมแบบนี้นะเท่านั้นนะครับนี่ ตรงนี้นะครับเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับขึ้นไปลักษณะแบบนี้เลยนะ ตรงนี้นะครับนี่จดขอบนะครับบริเวณตรงนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปก็จะดูนะครับ ตรงนี้นะครับจะมีเส้นแตกนะครับเนี่ยครับเป็นขีดนะครับหลายๆขีดนะอยู่บริเวณตรงนี้นะ เดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่ เนี่ยครับนี่จะมีเส้นแตกนะครับลักษณะอย่างนี้เห็นไหม เป็นขีดนะครับเป็นร่องๆนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะ อีกหนึ่งจุดนะครับนี่ เดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมก็จะดูนะครับบริเวณมอม้าตรงนี้นะครับจะมีเข็มนะครับยื่นออกมาเฉียงๆเล็กๆนะครับ บนหัวมอม้าตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่ ตรงนี้นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะนี่ อาจจะเป็นเฉียงๆขึ้นไปแบบนี้นะครับเป็นตำหนิในแม่พิมพ์นะครับในความเข้าใจของผมนะ นี่ นะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปนะครับผมก็จะดูนะครับบริเวณพอพานนะครับอาจจะมีขีดนะครับเนี่ยตรงพอพานบริเวณตรงนี้นะเป็นขีดนะครับขึ้นมาไม่จดขอบนะครับนี่ ตรงนี้นะครับเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับบริเวณพอพานตรงนี้นะ อีกหนึ่งจุดนะครับบริเวณตรงนี้นี่ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปนะครับผมจะดูนะครับบริเวณไหล่ตรงนี้นะครับจะมีเส้นแตกนะครับ ลากยาวมานะครับบริเวณตรงนี้นะทะลุขอบมานะครับนี่ ตรงนี้นะครับเนี่ยบริเวณไหล่ตรงนี้จะมีเส้นแตกนะครับ เส้นเนี้ยนะครับ บริเวณตรงนี้จะเป็นเข็มเลยคมๆเลยนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ อีกหนึ่งจุดนะ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ จุดสังเกตถัดไป ผมก็จะดูนะครับ บริเวณตรงไหล่ตรงนี้นะครับ จะมีเส้นแตกนะครับ คมๆนะครับขึ้นมานะ อยู่บริเวณตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนะครับนี่ เห็นไหมครับเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับ บริเวณตรงนี้นะ คมๆขึ้นมาแบบนี้นะครับนี่ อีกหนึ่งจุดนะครับ จุดตรงนี้นะ เดี๋ยวเราไปไล่นะครับ บริเวณนะครับ หูเจาะนะครับ ด้านหลังกันนี่ หูเจาะนะครับ มุมฝั่งซ้ายจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ จะมีรอยปิ้นๆนะครับ ตามธรรมชาติของเขานะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมจะพลิกนะครับ มุมฝั่งขวา นี่โทษทีนะครับนี่ นี่ก็คือมุมนะครับ ฝั่งขวานะเดี๋ยวผมจะไล่นะครับ พื้นผิวเหรียญนะครับ พื้นนะครับเนี่ยจะเป็นรอยเนินๆนะครับ ถ้าเป็นพิมพ์นอแตกนะจะเป็นลักษณะนะครับ จะเป็นรัศมีแบบนี้นะรัศมีแบบรอยเนินแบบนี้นะครับ นี่อันนี้ก็คือพื้นนะครับ มุมฝั่งขวานะ ตรงนี้นะครับ ถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าจัดแสงยากจริง ๆ นะครับ องค์นี้ อันนี้ก็คือพื้นนะครับ มุมฝั่งขวานะ ด้านบนนะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่นะครับ ด้านข้างกันลักษณะการตัดนะครับของเหรียญนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับบริเวณหูนะครับบริเวณหูนะ อันนี้ก็คือตัวตัดนะครับ มุมฝั่งซ้ายด้านบนนะ นี่ ผมจะเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ครับ ตัวตัดนะครับ จดจำให้แม่นจะเป็นลักษณะการตัดแบบนี้นะ ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือมุมล่างนะครับ ตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับ มุมฝั่งขวานี่ มุมฝั่งขวานะครับ ตัวตัดเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้มุมด้านบนนะครับนี่ ผมจะเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ ลักษณะนะครับจะเป็นแบบนี้นี่อันนี้ก็คือมุมล่างนะครับการรีวิวของผมนะครับ เป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่องนะครับ ถ้าทุกท่านชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับ จะทำให้ผมในรีวิวพระเครื่องนะครับ ตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับ ถ้ามีโอกาสทางร้านนะครับ ก็ยินดีนะครับ ให้บริการรับเช่าพระถึงที่นะครับ ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่อง ถ้าท่านลูกค้านะครับ จะส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่า หรือไม่ถ้าท่านลูกค้าจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ